ท่าน ทองม้วนกุญจู ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เคารพอย่างสูง ครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันหนึ่งครับ ซึ่งคุณครูกัลยา อรรคศรีวร ซึ่งเดินทางมาถนน หมายเลขหกสิบเอ็ด ที่ท่านรับราชการมา สิบสอง ปี ที่จริงแล้วก็คุณคุณครูกัลยา อรรคศรีวรเนี่ย เป็นครูมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปี ครับอยู่กับลูกหลาน ท่าน มีลูกศิษย์ โรงเรียนอนุบาลเนี่ย ตั้งแต่ลูกชายผมก็ยังเป็นลูกศิษย์นะครับลูกชายลูกสาว ก็ถือว่าท่านเป็นบุคลากรคนหนึ่ง ที่อยู่กับ การเรียนการสอน จนกว่าท่าน ก้าวเข้ามารับราชการ อยู่สิบสองปี ก็ถือว่าเป็นบุคคล สำคัญ ขององค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ท่านสอบตสมนึก ก็เคยเป็นผู้นำ จะเป็นทั้งท่านผู้ช่วยท่านผู้ใหญ่ มาเป็นฝ่ายท้องถิ่น เป็นสอบต แต่ว่าครอบครัวนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ในเรื่อง การบริหารการร่วม กิจกรรม อยู่กับพี่น้อง ชาวบ้านมาโดยตลอด เพราะนั้นก็ถือว่าวันนี้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ทางกองการศึกษา ทางสำนักปลัดกองช่าง ส่วนการคลัง คณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ก็ถือว่าได้ร่วมกัน แสดงความยินดีกับคุณครูกัลยาอรรคศรีวร ที่ท่านจะได้พักผ่อน ถือว่าท่านก็เหนื่อยมา ท่านเดินทาง สู่เส้นทางหกสิบเอ็ด ก็ถือว่าท่าน ยังเป็นคนที่ยังแข็งแรง มีสุขภาพที่ดีนะครับ ดังนั้นต้องขอขอบพระคุณ ท่านและก็ตลอดทั้ง คุณสมเม็ดอรรคศรีวร ก็เป็นครอบครัวที่ อบอุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่เราอยู่ร่วมกันมา คุณครูกัลยาเป็นคนที่พูดน้อย แต่ความจริงใจในเรื่องการทำงาน สุดยอดนะครับสุดยอด เพราะว่าท่านเป็น คนรู้จัก หน้าที่ของท่านในการท่านดูแลลูกหลาน ของพวกเรานะครับ เพราะนั้นผมก็จึงขอขอบพระคุณ ท่านด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ที่ได้อยู่ร่วมงานกันมา ผมก็อยู่กับ ทางคุณครูกัลยาที่รับราชการมาก็สิบสองปีเหมือนกันนะครับช่วงที่ผมยังเป็นรองนายก เพราะนั้นก็ต้องขอนำเรียนว่า ครอบครัวนี้นะครับ เป็นครอบครัวที่ สนุกสนานร่าเริง และก็ มีความ รักใคร่กับเพื่อน นะครับทุกคน ที่อยู่ร่วมกันนะครับ เพราะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างสูง สุดท้ายนี้ ก็ขออวยพรให้ท่าน บารมีขององค์พระธาตุพนม ที่เป็นที่เคารพบูชาของพี่น้อง บารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ท่าน ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ และขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญ ในหน้าที่การงาน ตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณครับ
ค่ะ